สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีตอนเย็นๆนะคะ ก็มาพบกับยายน้อยมื้อเนี่ยหลังจากที่ฝนตกหนักและแรง ยายน้อยก็ออกมาส่องแล้วพี่น้องเอ้ย ออกมาส่องหน้าน้ำแล้ว กว่าจะเข้ากัน <coughs> ขาหาย เอาขาใส่ไหมยังไม่เข้ากันเลยเพื่อนเอ๋ย <coughs> ตอนนี้ก็ หลากหลายหน้าตานะคะเพื่อนๆ เพื่อนร่วมสนามยายน้อยก็เยอะอยู่ วันนี้ นี่เลย ยายน้อยก็ยก 3-4 ตั้งแล้วล่ะ ยังบ่ทันได้เห็นโตงามๆเลยพี่น้องจ๋ามีแต่ปลาน้อยโตปลาขาวน้อยน้อยอีหลี นี่เลย น้ำแดงก็ลงมาแล้วนะจ๊ะนิดหน่อย ยายน้อยก็เลยมาจอบเบิงเผื่อมันจะลงมาเยอะ นี่พี่น้องเอ้ยนี่ บรรยากาศยามคะแลงนะคะ ตอนนี้ก็มาลุ้นน้ำเพิ่น มาอยู่ใกล้ๆเพิ่นนี่แหละวันนี้ หมายเก่าหมายเดิมแต่สงสัยจะได้ยับออกจากเพิ่นแล้วล่ะพี่น้องถ้า ลมหมุนอีกบาดนี้ ไปสูบคอเพิ่นแท้ ฝนก็ลิ้นนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนะคะตอนนี้ ฝนลิ้นป๊อแป๊บป๊อแป๊บอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เริ่มจะหนาวแล้วเพราะยายน้อยตัวเปียก แช่น้ำตั้งแต่บ่าย 4 โมงแล้ว บ่าย 4หรือบ่าย 3ลงแช่น้ำประกอบขา เพราะว่าขาหายขาหลุดไม่ได้เย็บขาไว้ขาเลยหลุดหายเลยเอาขาใหม่ใส่ เอาเจ้านั่นคือได้ปลาแถวพุ่นแม่ พูน ปลาขึ้นอยู่ตื้นๆติฮะนี่ ใส่ล่ะ ว่า น่ะ เจ้านั่นได้ตักดูอยู่นะคะมีแต่ตัวใหญ่ๆพุ่นน่ะ
แต่น้ำยังกันแล้วพวกเขา
ไผละ20 บาท บ่รู้ว่าหญ้าเรายังเหลือบ่บุ หรือเบิดแล้วก็บ่จัก เม็ด50บ่วะ เออ โอ้มึงปลาตัวนี้ขึ้นปลาตองบ่เหรอ รอเบิ่งสะดุ้งดังนี่ยก อันนี้รอยกมึงด้วย กำลังสิเอารุ่นเอาเนี่ย มันบ่ถึกโอ้ย มันก็ถึกอยู่ ลืมเอาขาตั้งมา ถ้าเอาขาตั้งมาข้อยก็สิยกของข้อยอยู่ ขาตั้งอยู่ในรถพุ้น ขี้คร้านขึ้นไปเอา รถอยู่พุ้น เอายัดใส่เก๊รถไว้แล้วลืมจกออกมานำพุ้น รถอยู่เทิงตาฝั่งพุ้นล่ะ โอ้ ตอนนี้ก็ลม ลม ลม ลมก็เริ่มหนาวแล้วล่ะ อยากเปลี่ยนเสื้อแล้วล่ะ เสื้อก็เอามาตัวเดียวซะแม่บาดนี่ เบิ่ง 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 เพื่อนๆ ทางนี้ยกแล้วถืกโตบ่ คือบ่เต้นล่ะ บรรยากาศหลังฝนตกนะคะ ตอนนี้แดดก็เริ่มจะมาให้เห็นแสงแดดแล้วจ้ะเพื่อนๆ ตอนยายน้อยออกมาไม่เห็นแสงแดดเลย ฝนก็ยังรินอยู่ แต่ตอนนี้ก็ยังรินอยู่นะคะ ฝนก็ได้ บรรยากาศหลังฝนตก ก็มีลมอ่อนๆ ลมแผ่วๆ ไปจ้ะ เดี๋ยวยายน้อยสิยกของยายน้อยเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย จะมีโตนำเขาบ่